แล้วครับ ลูกพี่เราแปลงร่างแล้วจะเตรียมข้ามแล้ว มันสิบ่ทันเขาลงเรือเฮาบาดนี่ นั่น หล่อปานหยัง นี่ คนเท่ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลและคณะนะครับ นี่ ท่านประธานหอการค้านาตาลนะครับ นี่ท่านรอง
คือรถยนต์นี่แหละครับ
หลังจากเฮาประชุมกันเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จะเตรียมโต ประชุมอยู่ไทยเสร็จแล้ว เฮาก็ร่วมปรึกษาหารืออยู่ประเทศลาวกับท่านรองเจ้าเมืองละครเพ็ง และก็ประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแขวงสาละวันนะครับ รอชมตอนต่อไป นะครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว คณะได้เดินทางขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ ของคณะท่านประธานหอการค้าอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ประธานหอการค้าอำเภอนาตาลบ้านผมเองนะครับ นี่ท่านรองครับ สุดหล่อ ลูกพี่ผม นี่ฮอดแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกันนะครับ นี่ เริ่มทยอยไปแล้วครับ สบายดีเมืองลาว มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อครับ ประเพณีทางเพิ่นจะทักทายสบายดีแล้วก็ด้วยการจับมือนะครับ ทักทายสบายดี มาฮอดลาวแล้วเด้อครับ บาดนี้เด้อ นี่ สบายดี ฝากเพจบ่ มีช่องบ่
บ่
นี่นะครับ น้องๆ จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ น้องๆ สาวลาวครับ ไป เดี๋ยวคณะขึ้นไปแล้วนะครับ หนึ่งคัน เหลืออีกหนึ่งคันรถนะครับ จะมารอรับพวกเรานี่ ไป โน่นอีกคันหนึ่ง ลูกพี่เรียกละ ไป รอชมตอนต่อไป นี่บ้านเพิ่นก็คือเมืองเฮานั่นแหละครับ บ้านพี่เมืองน้อง สวัสดีครับ สบายดี
ลงไปทางนี้เนาะ เดี๋ยวอ้อมไปหาเพิ่นไป
ไป เดินทางครับ นี่รถตู้คันนี้มารับคณะเราละ ไป นี่ นั่งข้างสุดหล่อ ลูกพี่เรานี่แหละ นี่ครับ รถตู้ฝั่งนี้จะพวงมาลัยซ้ายเด้อครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้ว นี่
เผลอๆ เนี่ย ผมนั่นแหละ
นี่ สบายดีภูถ้ำทอง
ก็เดี๋ยวมันบอก
ถ้ำพวงบ่ ถ้ำพวงเนาะ สบายดี สบายดี มาฮอดแล้วครับนี่ สบายดี FC ทั้งเมืองลาวเด้อ ทั้งลาวทั้งไทยเด้อ แล้วก็ที่รับชมอยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อครับนี่ คณะเรามาถึงแล้ว นั่งรถมาแป๊บเดียวพี่น้อง นี่ สองคันครับ พงสวรรค์สเตเดียม นี่ เป็นลานฟุตซอลครับ นี่ เป็นร้านอาหารด้วย นี่ สบายดี FC เมืองลาวครับ อยู่แขวงใดเขตใด ทักทายสบายดีกันได้เด้อพี่น้อง ตอนนี้อันตะวันแดงฟิชชิ่งมาฮอดเมืองลาวแล้วครับ นี่ ฮ้านที่เฮาจะนั่งอยู่มื้อนี้ โอ้ย บรรยากาศดี ร่มเย็นสบาย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะครับ ที่ท่านรองเจ้าเมืองเพิ่นจองสถานที่ไว้ต้อนรับคณะทีมพวกเฮานะครับ เพื่อประชุมปรึกษาหารือเรื่องเศรษฐกิจไทยลาว บรรยากาศดีขนาดครับ นี่ก่อนเฮาจะประชุมกัน เฮาก็รับประทานอาหารร่วมกัน หรือว่ากินข้าวนะครับ อาหารเพิ่นแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติก็เหมือนเมืองไทยนั่นแหละ นี่เฮาก็คุยกันสัพเพเหระก่อนการประชุมนำครับ นี่ ต้มยำทะเล แบบแซ่บเลยครับ เริ่มการประชุมแล้วครับ คุยปรึกษาหารือกันต่างๆ นานา ท่านโอได นี่เจ้าของร้านเพิ่นครับ นี่รองประธาน นี่จะเป็นท่านประธานสภาอุตสาหกรรมและการค้า มอบของชำร่วยกัน นี่ เสร็จประชุมแล้วเฮาก็จวดกันต่อครับ โดยรองเจ้าเมืองนี่เสี่ยวผมเอง หลังจากนั้นท่านรองเจ้าเมืองเพิ่นก็พาผมไปจวด นี่ จนกลับค่ำเลยพี่น้องเอ้ย จวดตำจอกตำจอบ วิ่งแต่ไปเลยผมก็ได้ เพื่อที่กลับฮอดบ้านโน่นฝั่งไทยครับ มิตรภาพครั้งนี้ผมจะบ่ลืมเลยครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนั่งเรือกลับฝั่งไทยครับ เห็นบ่ นั่นที่มีไฟอยู่นะครับ อบอุ่นสุดยอดเลย เทิงเสี่ยวเทิงท่านรองเจ้าเมืองพาผมไปจวดแบบ โอ้โห แน่นอนอีหลีเลยครับผม โอเคครับ รอบหน้าเจอกันใหม่เด้อมิตรสหายทุกคนเด้อ